เก่าตอนผมยังอ้อๆได้ไหมครับ ช่วงนั้นตัวแค่นี้เองครับ
โอ้ไม่ตัวเล็กจังเลย
นอน นะเก่าๆแล้วเพลงกันตอนผมอ้อๆเลยช่วงนั้น20ต้นๆนะฮะอย่าไปนับเวลามาเลยเนาะเพราะตอนนี้ถึงจะอายุมากแล้วแต่สามารถมีแฟนเด็กได้นะฮะ หยอกให้หยอก
หยอกหยอก
ใครก็มีได้ถ้าฝั่งตรงข้ามเขารับได้นะทุกอย่างนะไม่ซีเรียสนะครับอ่ะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าขวากหนามคนไหนจำได้ปรบมือหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ แฟน 90 อยู่ไหนส่งเสียงหน่อยเร็ว ก็เพลง 90 ก็จะมีเนื้อหาที่ดี ฟังแล้วเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับยุคใหม่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ได้ช่วยกัน เธอยังบอกรักใครอยู่ขอบคุณครับ ฉันอยากรู้ ว่าเธอได้เจอหรือเปล่า เขาคนนั้นเลี้ยงดีพอดีกว่าฉัน ที่รักเธออยากให้รู้ว่าคงไม่เจอ ไม่มี วัน ฉันรู้ ว่าเธอก็คงจงการ ก็ไปกับเขา และเธอก็ได้สิ้นใจ จากฉันไป เคยมีใครเธอคงอยากพบรักที่ยิ่งใหญ่แต่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันจะคอยขวางทางช่วยกัน อ้าว ทางใดที่เธอจะมีความสุขกับเขา ทางนั้นจะมีฉันคอย ขอบคุณแฟนคลับด้วยนิดหน่อย เธอเตรียมดอกไม้ฉันจะเป็น ถึงแท้ อีเขาต้องหัวใจ อีเขาทิ้งเธอไป อีเขาไม่รักเธอ รับรวยนะครับย้อนกลับไป100 ล้านเท่า ขอบคุณนะครับ บางคนวัยรุ่นอาจจะไม่เคยฟัง เข้ามาใน YouTube ไปกดไลค์นะครับฝากด้วยนะครับ ฉันรู้ ว่าเธอก็คงต้องการ ก็ไปกับเขา และเธอก็ได้สิ้น ใจ จากฉันไปเคย มีใครเธอก็อยากพบรักที่ยิ่งใหญ่แต่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันจะคอยขวางทางช่วยกัน ทางใดที่เธอจะมีความสุขกับเขา ทางไหนที่มีฉันคอยกันกลางว่า เธอเป็นดอกไม้ฉันจะเป็นไม่น่าเชื่อหน่อย เยี่ยมทิ้งใจ ที่เขาต้องปวดใจ ที่เขาทิ้งเธอไป ทิ้งใจ ที่เขาต้องปวดใจ ที่เขาทิ้งเธอไป ที่เขาไม่รักเธอ ที่เขาทิ้งเธอไป ที่เขาไม่รักเธอ ขอบคุณครับ ใช่เลย อยู่ๆก็โผล่ตรงนี้เลยพี่แม่นาค
โอ้โห
โอ้
ตกใจหมดเลย
ขวัญก็เจอหมดเลยสาวๆอกสั่นหวั่นไหวเลย
ใช่ ใช่
โธ่ เซ็กซี่อยู่นะแม่นาค
<laughs> สเปคเลยนะมึงอะ
ขอบคุณ นะฮะสเปคครับ ต้องบอกตรงนี้เลยนะบางคนก็บอกว่าผู้หญิง หน้าอกเล็กๆชอบไปทำหน้าอก
ใช่
เพิ่มหน้าอกใหญ่กลัวแฟนจะไม่รักถ้าเป็นผมเป็นผู้หญิงคนนั้นนะ
ทำไม
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ผมพี่ไม่ทำหน้าอกใหญ่เลยพี่ทำอีกสองอกอยู่ด้านหลัง
แฝกไปเลย
ยังไงแฟนก็รักแน่นอน
หลงเลย
ใช่แน่นอน
นะ
ทีหลังอย่าไปทำแค่สองอกทำสองเดียว อ่ะ แถวนี้ผมว่า เพศตรงๆเวลามีแฟนก็จะมีแฟนง่าย
ใช่
แล้วยิ่งเพศหญิงผู้ชายมีแฟนง่ายตรงๆ
ครับ
แต่ถ้าเพศที่แตกต่างออกไปผมว่า หาใครรักจริงยากเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ โลกมันเดินไปข้างหน้าแล้วเราต้องเดินตามนะครับ